เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับ และนี่ก็คือช่องใหม่ของพี่โก้นะครับ หากใครยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากน้องๆช่วยกดติดตามหน่อยนะครับผม และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกดใจกดไลค์ให้พี่โก้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Roblox Fisch อัปเดตใหม่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมมี message มาใหม่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวพี่โก้จะแจกตัว message ตัวนี้ให้นะครับผมอ่า message เราพิมพ์ว่าอย่างไรนะครับ หรือข้อความนี้พิมพ์ว่าอย่างไรภายในตัวเกมมาดูกันเลยนะครับ และได้อะไรนะครับผมนี่เลยครับผม พิมพ์คำนี้เลยนะครับผม New Year นะครับผมต้อนรับปีใหม่นะครับผมกด Enter นะครับหรือว่ากดจิ้มใส่ไปหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ามันจะได้อะไรนะครับผมนี่เป็นไงพี่โก้จัดมาให้กันแล้วนะครับผมก็ใส่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่านะก็ลองไปดูในคลังว่าเป็นอะไรนะครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย โอเค ต่อไปนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ เดี๋ยวอีก สอง ชั่วโมงข้างหน้านะครับผมก็จะเป็นการตกปลาแบบ binary พิเศษนะครับ รอดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับ อย่าอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ครับผม เพราะว่ามันจะมีอีกหนึ่ง message นะครับผมซึ่งเป็น message พิเศษนะครับ แจกโดยช่องพิโก้เท่านั้นนะครับว่า อาร์ เอฟ จี นะครับอ่านะครับพิมพ์ลงไปเลยนะครับอ่าจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้เหยื่อพิเศษมานะครับผมอาจเป็นไปได้นะครับผมหรือเปล่าว่าเนซี่กำลังจะมาปีใหม่นี้นะฮะอ่าขอให้มาแล้วกันนะครับ หากใครอยากให้มาเยอะๆเนี่ยครับผมอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้ถึงแอดมิน Roblox Fisch ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่โก้ก็จะมาแจ้งข่าวกันเท่านี้นะครับอ่าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม